สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดา ลำเพลิน Official นะคะ สภาพโฮตาเฟิร์นจากงานเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ล่ะ เดี๋ยวนอนนอนประมาณตีสองนะคะ เพราะว่าอีหล่ากะลุกมาอาบน้ำซะก่อนนะคะ จั่งนอนกินข้าวแล้วก็อาบน้ำเพราะว่าถ้าบ่อาบนี่คือบ่ได้เพราะว่ามันเหนียวแรงนะคะ เต้นแล้วแบบเหงื่อมันหลายแรงเต้นแล้วเหงื่อออกเป็นคนที่เหงื่อออกหลายแรงนะคะ เต้นสองสามเพลงก็เหงื่อออกหลายแล้ว อันนี้เต้นโอ้เยอะมาก เต้นหลายแรงนะคะ นั่นแหละค่ะ งานเมื่อคืนนะคะ เป็นงานมินิคอนเสิร์ต เป็นเทื่อแรกเลยที่อีหล่าได้ไปไปงานมินินะคะ ตั้งแต่อยู่มาตั้งแต่อยู่มาสองปี ตั้งแต่อยู่มาสองปีรู้สึกอย่างอย่างแรกเลยที่ที่มักนะคะคือ มันด้นสดแหม <laughs> ลางเทื่อก็แบบบ่ได้เตรียมกัน อีหล่าก็ มันสิมีช่วงหนึ่งที่อีหล่ากับเอื้อยแต้มน่ะ พากันหลงสคริปต์แบบมันมันพะวงนะคะ มันเพราะว่าคอนเสิร์ตอันนี้มันบ่แม่นคอนเสิร์ตที่แบบ มันบ่แม่นคอนเสิร์ตปกติของพวกอีหล่าเดะ อีหล่าหลงบัดนี้หลงฮอดท่าเต้น และแฮ่งบ่ได้ออกงานโดนแล้วนะคะ ตั้งแต่พู้นตั้งออกงานออกงานล่าสุดก็วันที่สี่เดือนเดือนเจ็ดนะคะ และนี่เดือนสิงหาแล้ว แล้วเดือนกว่าแล้วเดะ แล้วจำท่าเต้นบ่ได้ แบบ <laughs> สรวนแรงมันสิมีตอนที่ว่า เขาเจ้าพากันเก็บซะก่อน เก็บ เก็บเพลงให้ผู้ชายออกมาออกมา แล้วผู้หญิงก็จั่งออกไป อีหล่ากับเอื้อยแต้มออกมาเลย ต้องขอโทษจริงๆนะคะ แบบ สรวนแรงพากันย่างออกมาแล้วคือว่า เอ้าเราคือมีกันสองคน ผู้อื่นเขาไปไสเบิด <laughs> เขาเจ้าพากันเก็บ อั่น เมาเต็มร้อยอยู่ข้างในนะคะ มีพวกอีหล่าย่างมาสองคน โอ้แบบสรวนแรงนั่นล่ะค่ะ แล้วก็แล้วก็บ่คิดว่าคนสิหลายปานนี้นะคะ เพราะว่าตอนตอนไปประมาณบ่ายสามบ่ายสี่น่ะคนน้อย คนยังน้อย คนยังน้อย คนมันน้อย แล้วบัดนี้ก็บ่ได้คาดหวังว่าสิ ว่าสิคนสิหลายปานนี้ แล้วพอออกไปตอน อ่า ซอฟต์พาวเวอร์ คนหลายแรงจักคนพากันมาแต่ไสนะคะ แล้วคนก็พาเด็กน้อย เด็กน้อยน่าจะพากันเพิ่งเลิกเรียนนะคะ เอ๊ย พี่พี่เออ น่าจะรุ่นเดียวกันกับอีหล่าล่ะ เพราะว่าอีหล่าก็ถ้าสมมุติเรียนก็น่าจะปีสามแล้วนะคะ แม่น ถ้าอีหล่าเรียนก็ปีสามแล้ว นี่ล่ะเขาเจ้าก็พากันออกมาเบิ่งนะคะ พากันออกมาเต้นอยู่หน้าร้านบักหลายหนึ่ง เห็นพวกพี่พี่พี่เก๋วัฒนธรรมก็มานะคะ เต้นหน้าร้านเลิศหลาย แล้วบัดนี้ถ้าถ้าเสร็จถ้าเสร็จก็ได้ใช้นะคะ ท่าเสร็จบาดพี่เต๋าก็ตีกลองจังหวะให้แดนเซอร์พากันเด้า โอ๊ย พี่พาเขา พี่ พี่พี่ข้างหน้าพาเฮ็ดหยัง ข้างหลังก็ได้เฮ็ดนำนะคะ อีหล่าเต้นอยู่แถวสอง เจ็บขาหลาย พื้นมันเป็นพรมนะคะ แล้วบัดนี้มันหมุนบ่จะ มันหมุนบ่ถนัด และอีหล่าก็บ่ได้ใส่ส้นสูงมาโดนแล้ว แล้วพอไปใส่นี่เต้น เต้นแบบโซล้มโซตายนะคะ เต้น โอ้ย เต้นม่วนแรง ข้างล่างหาว เทิงเทิงก็หาว คนอยู่หน้าเวทีหาว คนอยู่เทิงเทิงเวทีแฮ่งหาวนะคะ แล้วบาดพอคนเวทีแฮ่งหาวนี่ คนข้างล่างแฮ่งหาวกว่าเก่า แบบรู้สึกว่าประทับใจแรงแบบ คนหลายอีหลีนะคะ คนหลายอีหลีจนตกใจ อีหล่าบ่มีจังหวะ อีหล่าบ่มีจังหวะได้ถ่ายคลิปเลยนะคะ บ่มีเวลาได้จับโทรศัพท์เลย อีหลี เบิ่งสคริปต์ก็ได้เบิ่งแค่ช่วงแรกนะคะ ได้จับโทรศัพท์แค่ช่วงแรก เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนเพลงต่อเพลงเดะ เพลงต่อเพลง แล้วได้พักประมาณสอง ได้พักสองเพลงอยู่ช่วงหนึ่ง ได้พักสองเพลงช่วงหนึ่งนะคะ ตอนช่วงผู้ชายขึ้น นั่นแหละ ก็ได้เซาเมื่อยตอนนั้น นั่นแหละค่ะ ก็ได้กินน้ำ กินน้ำซับเหงื่อ แต่ว่าหน้าบ่เติมเลย หน้าถ่อแต่พัดลมแล้วก็เอาทิชชู่มาซับหน้า แม่น ชอบอะ ชอบ รู้สึกว่ามักเดะค่ะ มัก เพราะว่า มัน มัน มันใกล้คนเบิ่งดีแหม มันใกล้คนเบิ่ง เขาเจ้าพากันถ่ายคลิปเต็มหนึ่ง ลางเทื่ออีหล่าเต้นไปอีหล่าก็หลงทาง เมื่อยหลาย แต่ แต่ว่างานเมื่อคืนน่ะเมื่อยอีหลีค่ะ เมื่อย เมื่อยเจ็บคิงแรง เหมือนแบบบ่ได้ บ่ได้ออกงาน บ่ได้เต้นจั่งซี้มาโดนแหมค่ะ แล้วมันก็เลยแบบ เจ็บคิง เจ็บตนเจ็บตัว เนี่ยอีหล่าเพิ่งตื่นเดะเนี่ย เพิ่งตื่นเลยนะคะ ตื่นมาเจ็บคิงลุกก็บ่ขึ้น เจ็บคิงหลาย เจ็บตนเจ็บตัวนะคะ แต่ว่า แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่แบบ มักอะ ชอบแบบนี้ <laughs> มัก นี่เหรองานมินิ เพราะว่าตอนนั้นพี่แอนเคยบอกว่างานมินิไปแค่สี่คนหรือหกคนนี่แหละค่ะ แต่ว่ารอบนี้งานมินิไปผู้หญิงสิบหกคน ผู้ชายสิบหกคน เต็มเวทีอาญะ แล้วมันเบิ่งเต็มเบิดเลยนะคะ เดี๋ยว ใดๆคือน้องอุ๋งอิ๋งน่ารักมาก น้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดผมหยัก ตาฮักแรง เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ อีหล่าก็สิเฮ็ดผมหยัก ตาฮักแรง อยากน่ารักเหมือนน้องอุ๋งอิ๋ง <laughs> นั่นแหละค่ะ น้อง น้องเฮ็ดผมหยิกแล้วน้องตาฮักแรง แนวอีหล่าเต้นอยู่ข้างข้างน้องนะคะ แต่ว่าอีหล่าเต้นอยู่ข้างหลัง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งในไลฟ์สดนะคะ อีหล่าเทิงเมื่อยเทิงยิ้มเทิงร้อง มันสิมีไลฟ์สดอยู่ใน อ่า อยู่ในเพจอิหยังนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าอีหล่าเห็นเพจสาวน้อยแชร์ลงอยู่นะคะ สามารถไปเบิ่งย้อนหลังได้นะคะ ไลฟ์ ไลฟ์ประมาณสามชั่วโมงกว่ากว่านะคะ พวกอีหล่าพากันขึ้นเกือบประมาณสามทุ่ม แล้วประมาณยี่สิบสามนาฬิกากว่ากว่านะคะ จำ จำนาทีข้างหลังบ่ได้ จำได้แต่เลขยี่สิบสามนะคะ บัดนี้ก็เต้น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  เมดเลย์ลำเพลิน เมดเลย์ลำเพลินได้เต้นสี่เพลง สี่เพลงรวดม่วนหลาย มีแต่เดาอย่างเดียว งงมาก ข้างหน้าพาเฮ็ดหยังข้างหลังก็เฮ็ดเบิดนะคะ แล้ว แล้วพอจบแล้วพวกอีหล่าก็บ่ได้เต้ยลานำเพิ่นเดะ เพราะว่าให้แต่หมอลำเต้ยลา เพราะว่าแต่หมอลำก็เต็มเวทีแล้วนะคะ พอแต่ พอแต่เต้ย อ่า พอแต่พวกอีหล่าพากันเก็บของแล้วแล้วเนาะ หมอลำก็พากันขึ้นไปเต้ยลานะคะ ขึ้นไปเต้ยลาบัดนี้ พวกอีหล่าแดนเซอร์แล้วแล้วแม่นบ่ อีหล่าก็เช็ดหน้าบัดนี้ เช็ดหน้า เต้นเทิงร้านแล้วแล้วบ่พอเดะ ลงมาเต้นหน้าเวทีอีก โอ้ย ม่วนหลายนะคะ ม่วนหลาย โคมเอื้อยแต๋มไปเต้ยลา มักแรง บ่คิดว่าสิ บ่คิดว่าเจ้าของสิมักหมอลำปานนี้ <laughs> มักแรง ม่วนหลายนะคะ เต้นเวทีเมื่อยโสล้มโสตาย โสล้มโสตายอีหลี แล้วพอลงมาเต้นตาราง จักเอาแรงมาแต่ไสนะคะ พากันมาเต้น มีแต่แดนเซอร์เจ้าของพากันมาเต้นข้างหน้า ข้าง ข้างลำโพงทางขวาคนดู ซ้ายคนเบิ่ง เอ๊ย ซ้ายคนเต้นนะคะ พากันกองอยู่หั้น มีแต่ มีแต่ทีมงานเจ้าของนะคะ พากันเต้นอยู่หั้น เต้นก็เหยียบแต่ตีนกัน นั่นแหละค่ะ ประทับใจ ประทับใจ ชอบชอบชอบนะคะ มักแรง แล้วก็ขอบพระคุณนะคะพ่อโจ แม่นุช แล้วก็ขอบพระคุณครูไก่นะคะ ที่เลือกอีหล่าให้ไปเป็นส่วนหนึ่งในงานมินิคอนเสิร์ตนะคะ ก็บ่คิดว่าสิได้ไปคือกันนะคะ เพราะว่าบ่เคยไปจั่งซี้จักเทื่อ ปกติก็ไปแต่งานนำวงนะคะ บ่คิดว่าสิได้ไปงานมินิ นั่นแหละค่ะ ขอบพระคุณนะคะ แล้วก็โอเคค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่คลิปที่อีหล่าเอาลงเมื่อคืนตีสองก็บ่คิดว่าสิมีคนเข้ามาเบิ่งนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาเบิ่งย้อนหลังให้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้ทุกๆคลิปให้นำแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะ ดันๆให้อีหล่าได้ขึ้นฟีดนะคะ เวลาอีหล่าลงคลิปก็จะได้เห็นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้านะคะ